พี่น้องมาสุผู้สุคนเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายโสสิไปทางไหนคือจังแต่งตัวว่าติแต่งตัวได้ซ้ำนี่แหละจ้ะหมดงานตัวนี้ ยายโสว่าสิอั่นเข้าไปในเมืองจะไปหาซื้อของอยู่อั่น ร้านเอเชียเนาะจ้ะร้านที่มีของไทยผักไทยหรือว่าอาหารไทยต่างๆนี่เขาก็เอิ้นว่าร้านเอเชียเนาะจ้ะคือว่าของเอเชียนะเพิ่นเอามาขายเนาะ หลังจากนั้นยายโสก็สิไปหาอันกินข้าวกินน้ำกับหมู่เนาะจ้ะไปหาเลาะ นี่แหละจ้าวันหยุดก็สิประมาณนี้แหละ <laughs> อยู่เมืองนอกเนาะจ้ะพี่น้องมันก็ <coughs> อากาศแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องมื้อวันหยุดเฮาก็สิมาอยู่แต่บ้านหลายมันก็เฮาก็ต้องหากำไรชีวิตให้เฮาจักเล็กจักน้อยถึงว่าบ่หลายเฮาก็ พอให้ชีวิตเฮามีกระตือกระตือรือร้นเนาะจักหน่อยวันต่อไป อากาศตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องอากาศตอนนี้นี่อากาศมืดเข้ามืดเข้าเนาะจ้ะใกล้ๆอันหิมะสิลงใกล้ๆหน้าหนาวนี่เดี๋ยวนี้ก็หนาวหนาวแล้วจ้ะติดลบแล้วบางมื้อเนาะ ใกล้ๆหน้าหนาวนี่เฮาก็ จักหน่อยนี่ก็แจ้ง สองสาม ชั่วโมงจ้ะพี่น้องใกล้ๆหิมะสิลงนี่โอ้ยอากาศนี่มืดคักจ้ะ บ่เป็นตาอยู่ น้องๆนุ่งๆอันผู้มาอยู่ใหม่เนาะ ที่เพิ่นยังบ่ทันได้มีการมีงานเฮ็ดหรือว่าที่เพิ่นรอเรียนหนังสือน่ะแหมจ้ะ มันบ่เป็นตาอยู่เนาะช่วงนี้มันก็ก็อยากเหงาๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะคิดพ้อเจ้าของล่ะเหงาๆแหน่จักหน่อยจ้ะ ขนาดเฮามาอยู่โดนแล้วมันก็ยังส่ำนี้เนาะจ้ะก็ยังบ่ชินบ่ชินบ่ชาเนาะจ้ะกับอากาศเนาะ บ้านเฮานี่เปิดประตูออกไป ฟ้าแจ้งจังปังเห็นคนย่างบึ้นๆไปไร่ไปนาไปฮั้วไปสวนเอิ้นใส่กันเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดได้หยังกินแลงได้หยังกินงายไปหาหยังกินเฮาได้เอิ้นใส่กันเนาะจ้ะ อยู่นี่เปิดเปิดประตูออกแล้ว ฝรั่งก็ย่างก้มหน้าตึ้มตึ้มไปไผไปมัน <laughs> ไปไผไปมันจ้ะบ่ได้เอิ้นใส่กันดอกจ้ะ ก็คือชีวิตเขาเจ้าธรรมเนียมเขาเจ้าเป็นแบบนี้เนาะ นี่ล่ะเฮาก็ต้อง อยู่ให้มันได้เนาะจ้ะคันมีการมีงานแหน่ก็เออ ไคแหน่เฮาก็เฮ็ดเพลินๆไปเนาะจ้ะพอแล้วมื้อแล้วเว็นไปสิ้นเดือนมาก็เอออุ่นใจเงินเข้าบัญชี ก็ไปหาซื้อของร้านไทยแล้วก็ไป หาเล่นนั่นเล่นนี่เนาะจ้ะ ถ้ามาอยู่ใหม่ๆนี่บ่เป็นตาอยู่เด้จ้ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งภาษาอีหยังเราก็ต้องกระตือรือร้นเนาะจ้ะฟ้าวเรียนฟ้าวฟ้าวเรียนฟ้าวรู้ฟ้าวให้มันได้ ภาษาฟ้าวให้มันได้ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ฟ้าวให้มันได้ออกข้างนอกแบบที่ว่าเฮาสื่อสารกับเขาให้มันได้จั่งซี้ มันจั่งสิเป็นตาอยู่แหมจ้ะเมืองนอกแหม สิมาอยู่ซื่อๆนี่โอ้ยมันก็มันบ่ม่วนคือบ้านเฮาจ้ะพี่น้องมันบ่ม่วนคือบ้านเฮา ขนาดคนบ้านนี้ก็ยังเป็นโรคซึมเศร้าเนาะจ้ะนำอาดินฟ้าอากาศเขาเจ้าก็ยังได้ กินยากินหยังเนาะจ้ะ ผู้ลางคนนี่เป็นแบบบ่รู้ตัวเด้จ้ะพี่น้อง เป็นแบบบ่รู้ตัวบอกบ่ถูกผู้เพิ่นมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเพิ่นสิรู้ดอกจ้ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ยเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้องอันผู้เพิ่น <coughs> ผู้เพิ่นอยู่เมืองไทยเพิ่นก็อาจจะบ่รู้เนาะจ้ะผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็ เพิ่นก็สิพอรู้แล้วเนาะจ้ะ คันหน้าร้อนบ่เป็นหยังจ้ะ หน้าร้อนนี่อากาศอยู่แถวแถวยุโรปนี่เนาะ ก็สิงามท้องฟ้าก็สิงามจ้ะแล้วก็ดอกไม้ดอกไหลเต็ม ดีๆน้ำทะเลก็สิสีสวยภูเขาอีหยังก็สิงามเนาะจ้ะพี่น้อง หน้าร้อนก็สิเป็นอีกแบบนึง ฝรั่งน่ะ เวลาเขาเจ้าเกษียณมาเป็นหยังเขาเจ้าคือจัง เวลาน่ะอัน <coughs> ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ไป หาบ้านหาหยังอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะพี่น้องจังยายโสไปเที่ยว จังแถวเกาะแม่พิมพ์เนาะจ้ะพี่น้องเกาะแม่พิมพ์แถวระยองเนาะ สิเป็นหมู่บ้านฝรั่งเป็นหมู่บ้านเลยเด้จ้ะพี่น้อง หน้าหนาวเขาเจ้าสิไปอยู่เมืองไทย หกเดือนหน้าร้อนเขาเจ้าสิมาอยู่นี่ มาอยู่อันสวีเดนเนาะอันยายโสอยู่สวีเดนเนาะนี่เว้าถึง อันมันเป็นหมู่บ้านเพิ่นเป็นหมู่บ้านของหมู่บ้านอันประเทศสวีเดนล่ะจ้ะพี่น้องแถวนั้นเป็นหมู่บ้านประเทศสวีเดนเลย ผู้ใดอยู่หาดแม่พิมพ์ก็สิรู้เนาะจ้ะ เป็นหยังเขาเจ้าคือจังนั้นไปอยู่เนาะจ้ะแต่ว่า ก็คือว่านั่นล่ะผู้ปลดเกษียณแล้วเพิ่นก็ไปได้เนาะจ้ะผู้ใดไว้ทำงานอยู่ก็ไปบ่ได้จ้ะ ไปรอในเมืองนำกันจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยายโสกะย่างมาฮอดในเมืองแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นัดหมู่ไว้ <laughs> นัดหมู่ไว้สิว่าสิพากันไปกินข้าวจ้ะ จักค่อยสิไปหาซื้อของเนาะกองทัพต้องเดินด้วยท้องพะนะวะ หนาวจ้ะพี่น้องหนาวหนาวหนาวเพิ่งอากาศลดแลเบิดหนา โอ้ยเทียนเนาะ เขาทำสวยเนาะเนี่ยเทียนได้นี่
อ๋อเทียนใช่
โอ้มีมีรูปแบบหลายอย่างเลย นี่พี่นึกว่ากล่องยาสมุนไพรนะเนี่ย
แต่มันจุดแล้วมันหอมด้วยนะเทียนพวกเนี้ยพี่
ใช่ไหมเทียนหอมใช่ไหมนี่
ใช่ไหมมันเหมือนเทียนหอมเลยอ่ะ
เออนี่นี่เทียนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อืม
มีแต่อุปกรณ์การนี่อย่างก็ละการแต่งบ้านเนาะ
การแต่งบ้านใช่
การแต่งบ้าน นี่แหละจะยุทธ
ธรรมชาติ
เออมือนี้มือนี้คนก็หลายเนาะขนาดว่าแม่นวันหยุดเนาะ
เนี่ย
ธรรมชาตินะ วันนั้นพี่มาแต่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะมีคนแก่เนาะ
เออคนแก่แล้วที่เขาเกษียณแล้ว
เออคนวัยเกษียณที่เขาไม่ได้ทำงาน
อืม วันนั้นพี่มามีตลาดนัดวันนี้ไม่มีตลาดนัด เออส่วนมากจะมีคนแก่นั่นแหละ เพิ่นปลดเกษียณแล้วเพิ่นบ่มีเวียกมีงาน เพิ่นก็มาหาย่างในเมืองเล่นเนาะจ้ะ
คือเขาทำงานมาเยอะแล้ว <laughs> ถึงเวลาที่เขาพักแล้วแต่เราไม่ได้ทำงานมาเราก็เลยต้องมาทำใหม่
เออถึงเวลาเขาพักแล้ว เออ เออ ใช่ พวกที่เออจริงว่ะมีแต่พวกที่อ่ะเขาเขาไม่ทำงานแล้วเนาะ มาเดิน
<laughs> ใช่ คือเหมือนกับว่าเขาทำงานมาทั้งชีวิตแล้วอะแล้วไม่รู้จะไปไหนเนาะเอามาเดินในเมือง
เออ ไม่รู้จะไปไหน เออ มาใช้เงินมาใช้เงิน
เมือง เออเมืองก็ไม่ค่อยใหญ่อย่างนะ
เออ
เนาะ
มาหายางเบิ่งคนจ้ะพี่น้อง มาหาเดินดูคนกำลังสิพากันย่างไปกินข้าวจ้ะ ออกจากร้านแล้วเนาะ บัดสิกลับบ้านก็สิพากันไปซื้อของร้านไทยจ้ะไปแต่ยายโสดอกว่าหมู่ก็สิไปทำงานต่อ ไปธุระต่อเนาะ มากินอาหารร้านไทย อันนี้โซนผลไม้ โซนผลไม้แล้วก็สลัด อาหารมาแล้ว จ้ะ ขอบใจจ้า จะมีสลัดไปกินสลัดก่อน อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรกุ้ง อ่า เหมือนสลัดโรลอ่ะ เออสลัดโรลหรือเปล่า เป็นมันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะ กินไปเรื่อยๆก่อน มาเด้อจ้ามาเด้อแล้วตอนนี้ยายโสก็มาฮอดร้านเอเชียแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สิมีอาหารต่างๆเนาะที่ส่งแช่แข็งมาจากไทยเนาะ อันนี้เป็นกล้วยเนาะจ้ะ กล้วยที่เขาเจ้านึ่งหรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังมาแล้วจ้ะ ซึ่งนี่เป็นตู้แช่แข็งนะจ๊ะ บักถั่วดินต้มก็มี มีของต่างๆจะแพงก็กินโลดเนาะ ขอแต่ว่าให้มีให้เรากินจ้ะพี่น้อง โอ้ยยายโสเห็นกระชายจ้ะพี่น้อง เอากระชาย อ้อกระชายไปไว้ที่เฮ็ดขนมเส้นเนาะ ไปที่เฮ็ดน้ำขนม ของพวกนี้ก็สิส่งมาจากไทยจ้ะ น้ำปลากาปลาหมึก เออแพงก็ต้องกินจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามัน จำเป็นเนาะ ร้านนี้ก็จะเป็นกุ้งแห้งนะจ๊ะพี่น้อง กุ้งแห้งแปดสิบเอ็ดโคน ประมาณสามร้อย กว่าเนาะ อันนี้กุ้งคั่ว นี่ก็จะเป็นผักสดเนาะจ้ะพี่น้อง ผักสดที่ส่งมาจากไทยนะคะ บักหุ่ง โอ้ย บักหุ่งมื้อนี้โลเท่าใดเนาะ อืมยายโสเบิ่ง select sample กันนะจ๊ะ โอ้ หน่วยนี้เจ็ดสิบห้าโครนนะจ๊ะ ประมาณ สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าบาทเนาะจ้ะพี่น้องบักฮุ่งหน่วยท้อหน่อยๆซื้อกินเลยจ้ามันบ่มีเนาะอันนี้มาพริก นั่นนั่นนั่นยายโสพ้ออีหยังผักหวานผักหวานก็มี ผักกระเดาก็มีจ้ะ มาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้องว่ายายโสได้อีหยังแน่เนาะมื้อนี้ ได้บักหอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยคันมาอยู่จั่งซี้มันก็อยากเนาะจ้ะ บักหอยเชอรี่ที่เขาเจ้าทำความสะอาดมาแล้วเนาะหัวหอยเชอรี่แล้วก็กระปูเนาะ ปูยายโสคิดว่าสิเอามาดองไว้สิใส่ตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็กุ้งจ้ะพี่น้อง กุ้ง กุ้งนี่ก็สิประมาณโอ้หนึ่งกิโลนะจ๊ะร้อยแปดสิบห้าโครนก็สิ ร้อยหนึ่งก็สามร้อยกว่าบาท ก็สิบ่เจ็ดร้อยอยู่บ่จ้ะกุ้งแพ็คนี้เนาะ พอพอปานกันล่ะจ้ะพี่น้องกับบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ปลาดุกแกปลาดุกสี่โตเนาะ ทั้งหมดนี้ยายโสซื้อ เบิดประมาณพันแปด ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยสามสิบสามโครนนะจ๊ะ แลกเงินมื้อนี้เนาะก็สิแม่นคันแม่นเป็นเงินไทยก็สิพันแปดยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะสำหรับเงินมื้อนี้เนาะเงินมันก็ขึ้นก็ลงซุมื้อเนาะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เงินพันแปดยี่สิบห้าบาทเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ เอาละจ้า ขอบคุณหลายๆนอกจากที่พี่น้องเขามาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every